เขาก็คบกันของเขาไปอ่ะม้าก็ไม่ได้ไปยุ่งนะคือลูกรักใครชอบใครอ่ะ ม้าก็ไม่ได้ว่า ถ้าลูกเขาชอบแล้วเขาพามาบ้านแล้วเนี่ยโอเค ก็แปลว่าเขาก็ต้องมั่นใจแล้วก็ต้องชอบคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วบ้านม้าเนี่ยประชาธิปไตยที่สุด ลูกรักใครชอบใครหรือลูกจะทำอะไรเนี่ยคือเขาก็ต้องคิดของเขาแล้ว แล้วม้าเนี่ยเป็นคนที่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นแฟนลูกชายม้าเนี่ยไปไหนเนี่ยม้าจะให้เขานั่งข้างหน้า ม้าจะนั่งข้างหลังตลอดทีนี้ม้าก็บอกว่าหนูไปนั่งหน้าเลยหนูไปนั่งหน้าเขาก็ไม่นั่งเขาว่าม้านั่งเถอะหนูไปนั่งหน้าเลยหนูไปนั่งหน้าเขาก็ไม่นั่งเขาว่าม้านั่งเถอะม้านั่งเถอะ เขาว่างี้อ่ะเขาไม่นั่งม้าก็นั่งเนี่ยแฟนน้องเบิ้ลแฟนอะไรเงี้ยไปไหนก็ม้าให้นั่งข้างหน้าไปด้วยกันหมดน้องจ้าเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่รู้ความเป็นคนที่เด็กเป็นเด็กที่รู้ความคนหนึ่งอ่ะ คือน่ารักอ่ะ มาบ้านม้าก็ สบายๆไม่ต้องอะไรแล้วเขาเป็นเด็กรู้ความที่ว่า เป็นคนทำมาหากินแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ให้หนูหนูถามมาเลย ลองถามมาดิ ว่า50,000 ไม่เต้น
ไม่ให้เล่าว่าเจอคุณจ๊ะครั้งแรก ยังไงตอนไหนยังไง
อ้าวเล่าถึงน้องจ้าก่อนนะ
นี่อย่างนี้
เอออ่ะ
เล่าถึงน้องจ๊ะที่มาเจอเขาครั้งแรกเลยนะเขามานั่ง
จ้ะ
<laughs> เสร็จแล้วทีนี้
แต่แล้วทีนี้อะไรยังไม่เริ่มเลย
ก็จะเล่าว่าไปเจอปุ๊บเนี่ยตอนนั้นอ่ะ เขาก็มา
มาม่าก็เลยจะเข้าห้องคุณบิ๊กเข้าไปแล้วไม่ใช่จะเข้า
เออเล่าไปเถอะ
คือเราเล่าก่อนเราเล่าตอนที่เรานี้กันก่อนคือจ้ากับบิ๊กอะไปปาร์ตี้บ้านขายบ้านเฮียหลังปะวะหรือไปกันใน
ไปร้านนี่ไง
ร้านพี่กั้ง
เออ
นั่นแหละไปปาร์ตี้กันมาแหละสองคนเราอะแล้วตอนนี้มันก็ดึกกันเนาะตอนนั้นจ้ายังไม่เจอหม่าม้าหม่าม้ายังไม่เจอจ้า หม่าม้ากับป๊าป๊ายังไม่รู้เลยว่าคุณบิ๊กมีแฟนแล้วคือเรารู้กันแค่สองคนนะว่าเราคบกันนะตอนนั้นนะก็ไปปาร์ตี้กันดึกมากต่างคนก็ต่างแบบเขาเรียกว่าอะไรว่าเองเราก็เต็มที่กันมาก็กลับมาถึงปุ๊บคุณบิ๊กก็บอกว่าเองไปนอนบ้านข้านี่แหละ เราก็เลยบอกว่าอุ้ยไปนอนบ้านเองข้าก็ต้องไปเจอพ่อเจอแม่เองสิยังไงเนี่ยโอ้ยไม่เจอใครเลยขึ้นไปอ่ะข้าอยู่คนเดียว บนชั้นสี่บอกงี้ก็มาโอเคเอ้ยไม่เจอใครจริงว่ะขึ้นลิฟต์มาหลังบ้านแล้วก็เข้าชั้นสี่ไปเลยเช้ามาเท่านั้นแหละ
ไม่คือบ้านม้าเนี่ย ไม่ค่อยที่ว่าจะไปก้าวก่ายกันไงเราต่างคนต่างที่ว่าเราแบ่งกันไปเลยเราไม่ไปยุ่งแล้ววันนั้นอ่ะ
โอ้
ร้อยวันพันปีม้าก็ไม่เคยที่จะไป
ร้อยวันพันปี
บิ๊กเขาก็นอนคนเดียวใช่ไหม
จริงจริง
อยู่ข้างบนร้อยวันพันปีจริงๆนะ
100 วันพันปีจริง
แล้วอยู่ๆม้าก็ เข้าไปหยิบอะไรสักอย่างไม่รู้น่ะ แล้วไม่อีกเหตุหนึ่งที่ม้าจะเข้าไปคือม้าจะเข้าไปเอามาลุด้วย แล้วบิ๊กอะเขาตื่นสายเหตุหนึ่งคือจะไปเอามาลูกไปฉี่อย่างหนึ่งแล้วเอาของไปเก็บหรือไปเอาของอะไรสักอย่างนาแล้วจำไม่ได้ แล้วม้าก็บอกมารู้ไปแล้วม้าก็เห็นใครนอนอยู่ <laughs> ใช่ไหม ม้าก็ยังไม่รู้เลยนะว่าใครอะไรยังไงแต่ม้าก็ไม่สนใจหรอกเพราะว่าบางทีบิ๊กเขาก็มีเพื่อนเขามาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เสร็จทีนี้พอม้าเห็นม้าก็ไม่ได้อะไรบอกไปมารู้ไปฉี่แล้วม้าก็ไปเลย แล้วก็ม้าก็ไปอยู่ข้างล่างเดินเล่นกับมารุแล้วบิ๊กอะเขาลงมาข้างล่าง หน้าบ้านเขาบอกม้าว่าม้าบิ๊กมีแฟนแล้วนะ <laughs> โอ้นี่ม้าหาใครอ่ะ มีแฟนแล้วเหรอ
ไม่ม้าถามบิ๊กว่าบิ๊กเอ๊ะเหมือนม้าเห็นใครนอนอยู่กับบิ๊กนะ
อ่า
เออ
ม้าว่าเอ๊ะ บิ๊กม้าเห็นใครสักนอนอ่ะแต่ม้าก็ไม่ได้มองหรอกมันมืด แต่ก็ต้องมีคนหนึ่งนอนอยู่ใช่ไหมม้าก็เดินออกไปเลยเพราะม้าก็ไม่เคยเข้าไปจริงๆเลยนะ เสร็จ บิ๊กเขาบอกม้าบิ๊กมีแฟนแล้วนะ ม้าว่าอ้าวมีแฟนแล้วเหรอใครอะลูก แล้วทีนี้ เขาบอกว่าเขาร้องเพลงว่างี้ นักร้องม้าว่าฮะ เป็นนักร้องเหรอ
ท่าแรกอะมาคุณบิ๊กบอกจ้าว่าเออพอคุณบิ๊กไปใช่ป่ะแล้วคุณบิ๊กบอกว่ามาเล่าให้เราฟัง คุณบิ๊กก็บอกว่าเขาเป็นนักร้องเดี๋ยวเราก็เลยบอกว่าเอาแล้วม้าบอกว่าอะไรม้าบอกฮะ คือม้าคิดว่าคุณบิ๊กอะไปเที่ยวแล้วไปเจอนักร้องไปทัวร์อะไรเงี้ยเออ
ใช่ ม้า ม้าคิดไปอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวก็ เราก็จะอะไรอย่างเงี้ยเอออะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
ม้าคิดว่าไปเที่ยวไงแล้วเจอนักร้อง
ร้องร้องตามนู่น
คาเฟ่
ที่เขาไป
นี่นะ
หรือตามที่ไปเที่ยวใช่ไหม
เที่ยวเนี่ย คาเฟ่ ไม่ใช่คาเฟ่
ไม่รู้เว้ยม้าก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร
ไม่ก็ตอนนั้นมันก็ม้าถามว่าใครอ่ะก็
เสร็จ
เออ
ไม่รู้จะตอบว่าอะไรก็เออนักร้องไปก่อนนะ
อ่ะ แล้วเดี๋ยว บิ๊กเขาก็บอกว่าม้าก็รู้จัก บิ๊กก็พูดอย่างนี้บอกฮะม้ารู้จักด้วยเหรอ ใช่ใครอะลูกใครอยากรู้ไงเขาบอกก็จ๊ะจ๊ะไหน จ๊ะไหนม้าก็ไม่ได้นึกถึงน้องจ๊ะนี่เลยนะ คือม้าไม่นึกอะทุกวันนี้ม้าก็ยังไม่ได้คิด ว่าอ้าวบิ๊กกับจ๊ะเขาไปเจอกันแล้วก็ไปเป็นแฟนกันอีท่าไหนยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ทีนี้อ่ะต่อมาก็เขาก็คบกันของเขาไปอ่ะม้าก็ไม่ได้ไปยุ่งนะคือลูกรักใครชอบใครอ่ะ ม้าก็ไม่ได้ว่า ถ้าลูกเขาชอบแล้วเขาพามาบ้านแล้วเนี่ยโอเค ก็แปลว่าเขาก็ต้องมั่นใจแล้วก็ต้องชอบคนนั้นอะไรเงี้ยแล้วบ้านม้าเนี่ยประชาธิปไตยที่สุด ลูกรักใครชอบใครหรือลูกจะทำอะไรเนี่ยคือเขาก็ต้องคิดของเขาแล้ว
แต่วันนั้นอะหามากทุกคนคือวันนั้นอะเราไม่ได้จบกันที่เราเจอกันแค่ในห้องเว้ยคือคุณบิ๊กอะเราก็นอนใช่ไหมแล้วเราก็บอกเฮ้ยเอ็ง นะคะไม่ได้ตื่นมาไหว้มาม้าเลยอะเออซึ่งเราอะเป็นคนที่แบบว่าเออยังไงก็ต้องเจอกันแล้วก็ไหว้กันอะไรอย่างงี้เนาะเออ บิ๊กบอกว่าไม่เป็นไรเอ็งแต่งตัวเลย ไปไหนอะ ไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเพื่อนม้า
อาอ้อยเขานัดกันกับม้าไว้แล้ว
<laughs> แล้วคิดดูอะ คือ โอ้คนขึ้นมา4,000 กว่า ทุกคนแล้วคิดดูโอ้นี่เลย
นี่ก็ดีมัน
จะเป็นหมื่นแล้วอ่ะสองช่องอ่ะ
เหรอ เออ
เออแล้วก็จับนั่งรถด้วยกันสองคนแหละ
คือจะแบบว่า เออคือแบบว่าอย่างนี้คุณบิ๊กก็บอกว่าเอง
อ่า
เองไปเอ้ยมีคนเรียกพี่ตาพี่ตามีบอกว่าเองแต่งตัวเลยเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านเพื่อนหมาเขาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยววันแรกแล้วทุกคนคิดนะคะว่าคือจะไม่ได้มีเสื้อผ้าอะไรมาเลยอ่ะแล้วก็ไม่มีเครื่องแต่งหน้าด้วย คือแบบ แล้วเมื่อคืนแฮงก์อ่ะสองคนแฮงก์กันไป หน้าก็ไม่มีคุณบิ๊กโทรไปหาน้องเบิร์นบอกว่า เบิร์นเบิร์นน้องชายนะ เอาเสื้อผ้าน้องฟ้าลงมาให้จ๊ะชุดหนึ่งสิเพราะว่าเดี๋ยวจ๊ะต้องไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว <laughs> ทุกคนที่จ๊ะไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวสภาพเหมือนแบบ เหมือนหม้อก๋วยเตี๋ยวอะ
เอ๊ะแต่มันก็สวยสวยดีนะมาว่า
เออแล้วเจอแล้วไงอ่ะเขารู้แล้ว มันมาเราข้ามไปข้ามมา
อ่ะเองลองเล่าสิที่เองเล่า
ม้าก็ลืมมันก็นานนะ
ก็ตอนนั้น
อืม
ตอนไหนอีกตอนอ่ะเดี๋ยวบิ๊กพูดมานี่แล้วม้าจะได้
แบบ ก็ตอนอะไรวะ
อ๋อตอนนั่งรถใช่ไหม แล้วม้าเนี่ยเป็นคนที่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เป็นแฟนลูกชายม้าเนี่ยไปไหนเนี่ยม้าจะให้เขานั่งข้างหน้า ม้าจะนั่งข้างหลังตลอด ทีนี้ม้าก็บอกว่าหนูไม่นั่งหน้าเลยหนูไม่นั่งหน้าเขาก็ไม่นั่งเขาว่าม้านั่งเถอะ หนูไม่นั่งหน้าเลยหนูไม่นั่งหน้าเขาก็ไม่นั่งเขาว่าม้านั่งเถอะม้านั่งเถอะเขาว่างี้อ่ะเขาไม่นั่งม้าก็นั่ง เนี่ยแฟนน้องเบิ้ลแฟนอะไรเงี้ยไปไหนก็ม้าให้นั่งข้างหน้าไปด้วยกันหมด ม้าไปนั่งข้างหลังนะ ม้าไม่ค่อยไปยุ่งกับลูก ให้ลูกเขาเป็นส่วนตัวของเขาถ้าเราไปด้วยกันเนี่ยนะแต่บางทีม้าก็ไม่ค่อยไปยุ่ง ให้ลูกเขาอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วน้องจ๊ะเข้ามาบ้านม้าเนี่ย คือที่ผ่านมาแต่ก่อนเนี่ยน้องจ้าเนี่ยม้าก็รู้ว่าเป็นจ้าอาสยามแต่ม้าไม่เคยติดตามไม่เคยอะไรเลยอะว่าเขายังไงอะไร
นิ่งนิ่งเหมือนกัน
ตอนนี้
<laughs> ก็เหมือนกัน
ตอนนี้ยังตามแล้ว
เออตอนนี้ตามแล้วนะ
ตั้งแต่ ตามแล้วแล้วก็เห็น เขาเนี่ยน้องจ้าเนี่ยนะ เขาเป็นคนที่ว่าเป็นคนที่รู้ความเป็นคนที่เด็กเป็นเด็กที่รู้ความคนหนึ่งอะ คือน่ารักอะ มาบ้านม้าก็ สบายสบายอะไม่ต้องอะไรแล้วเขาเป็นเด็กรู้ความที่ว่า เป็นคนทำมาหากินแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆเนี่ย ก็เป็นเด็กที่ว่าน่ารักคนหนึ่ง
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ